อ่านะครับ อันนี้ก็จัดกลุ่มเหมือนกันนะครับ โดยเขาจะเล็งหาว่าตัวเลขหนึ่งเนี่ยมันเรียงอยู่ตรงไหนนะครับ สำหรับโจทย์เขาก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ที่เป็นหนึ่งที่มันเรียงกันอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรียงแนวตั้งหรือว่าแนวนอนก็ได้นะครับ อันนี้เป็นแนวตั้ง แต่ถ้าแนวนอนก็คือตัวนี้เนาะ อ่า ตัวนี้เป็นนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูก้อนแรกนะครับ ดูก้อนนี้ก่อน พิจารณาก้อนนี้ก่อน หรือว่าจะพิจารณาก้อนนี้ก่อนก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะพิจารณาตัวนี้ก่อน เราก็จะดูเป็น อ่า ตำแหน่งมันนะครับ มันก็จะมีตัวนี้ที่อยู่ทางแนวตั้ง แล้วก็ทางแนวนอนก็จะเป็น เอ่อ ตัวนี้นะ หรือเราจะลากเส้นตัดผ่านก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็อย่างนี้ ซึ่งตัวนี้เราไม่ เราไม่ได้สนใจนะ อืม แล้วเราก็ A B C มาเรียงนะครับ A B C มาเรียงกัน โดยนะครับ ตำแหน่งมันจะเป็น A คือตำแหน่งของตัวนี้ B คือตำแหน่งของตัวนี้ ส่วน C ก็คือตำแหน่งตัวนี้นะครับ อ่ะ เราก็ดูว่าถ้าอันไหนเป็นศูนย์ให้ใส่หมวก เอ่อ ให้ใส่บาร์นะครับ แต่อันไหนเป็นหนึ่งไม่ต้องใส่นะครับ อ่า C เป็นศูนย์นะ ก็จะใส่บาร์ตรงนี้นะครับ เรามาดูว่าไอ้ที่เราเขียนเนี่ยมันไปตรงกับของเขาไหมนะครับ ซึ่งมันจะมาตรงกับตัวนี้นะครับ อ่า โอเค ต่อไปนะครับ ต่อไปเราก็มาพิจารณาตัวนี้ต่อ ก็ขีดขึ้นไป เดี๋ยวนะ ลบก่อน ก็เราทำการ อันนี้ไม่สนใจ ขีดขึ้นไป อ่ะ ก็จะมีตัวนี้เป็น เอ บี แล้วก็ขีดมาทางนี้ ไม่สนใจ มีทางนี้เป็น C ซึ่งเราจะเห็นว่า เอ บี แล้วก็ C เป็นหนึ่งทั้งหมดนะครับ ดังนั้นจะไม่มีบาร์เลย ก็จะเป็น A B C แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งมันก็จะมาตรงกับอันนี้นะครับ เอาตรงกับอันนี้ พอเรารู้ว่าเราหาตรงกับกับตัวอย่างเขาแล้ว แต่คำตอบเขาตอบเป็นตัวนี้แสดงว่าเขาลดรูปนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำการลดรูปแบบเขาดูก็จะเป็น A B C O อยู่กับ A B C bar โดยเขาจะทำการดึงตัวร่วมซึ่งเป็นตัว A B นะครับออกมา ก็จะได้เป็น A B ในวงเล็บ C or C bar ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าถ้ามันอยู่ในรูปแบบนี้มันจะเท่ากับหนึ่ง แสดงว่าหนึ่งก็ and อยู่กับ A B ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะได้เท่ากับ A B เหมือนเดิม เรามาดูนะครับ อันนี้คำตอบที่เราได้นะครับ มันก็จะไปตรงกับคำตอบของเขานะครับ โอเค วิดีโอนี้แค่นี้ครับ